จุดหมายที่3นะครับนะ สวยงามมากเลย อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามนะครับนะ เอาหมอกมาฝากครับ หมอกอีสานนะโอ้โหแบบหนาวมากเลย หนาวจริงเย็นจริง ดูหมอกครับ ที่นี่เขามีรถ บริการขึ้นไปดูชมดอกกระเจียวชมผานู่นผานี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> เป็น ที่น่ามาอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับสายนักท่องเที่ยวนะครับ สายธรรมชาตินะครับนั่นนะ ผมถือว่าที่นี่หนาวมันหนาวมากนะครับสำหรับภาคอีสานนะครับนั่นนะ เขาจะมีรถบริการแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผู้ใหญ่30 บาทเด็ก20 บาทนี่ครับ สวยงามครับ หนาวลม ชมหมอก ดอกกระเจียวครับติดแล้ว มีรถ บริการ เต็มที่นะครับนะมาอยู่จุด ที่เขาพาไปกันนะรถ ให้บริการเยอะมากครับ ร่มรื่น หมอกครับบรรยากาศหมอกนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ มานี่เลย นี่ครับผู้นักท่องเที่ยวลงมาจากเขาแล้วครับเนี่ย อันนี้ข้างล่างนะครับ ยังขนาดนี้เลย นักท่องเที่ยวเยอะมากขนาดแต่เช้าเองเลย เดินก็กอดอกเลยนะเย็นนะ นี่รถบริการนะครับรู้สึกว่าเขาจะขึ้นป้ายไว้ที่ เดี๋ยวพาไปดู เสียจองตั๋วกันตรงนี้นะครับ นี่ครับผู้ใหญ่ 30นะครับเด็ก20นะครับตามนั้นนะครับนะ โอ้สวยจริงๆเย็นจริงบรรยากาศดีจริงครับที่นี่ ทุ่งดอกกระเจียวผาหินงามนะครับนะ โอเคครับให้ 100% เลยครับบรรยากาศ บริสุทธิ์มาก เชิญได้นะครับใครสนใจก็บรรดานักท่องเที่ยวนะครับ ทะเลหมอกนะครับผ่านทะเลหมอกภาคอีสานนะครับถนนแห้งกักเลยครับนะครับ นี่ครับดูข้างบนครับมืดตึ๊บกับหมอกไหลต่ำเลยครับ เย็นมาก นี่เอาบรรยากาศมาฝากครับ สดชื่น นะผมขอไปลงทะเบียนก่อนนะครับหาเป็ดก่อนหาเพื่อนกัน เพื่อนรออยู่ ถือว่าโอเคเลยครับ ผ่านครับผม ของใช้ของ ฝากของต้อนเยอะแยะเลยครับตลาด โอ้โหนี่ครับนักบิดครับ นักล่าธรรมชาติครับบานแล้วนะ <laughs> รอ ไหนลงทะเบียนตรงไหนเป็ด ฮะ เปิดแล้วมั้งเขาให้บริการนักท่องเที่ยวแล้วแสดงว่าเขาต้องเปิดอ่ะ ก็เหมือนนู่นแหละ เดี๋ยวลงทะเบียนก่อนนะครับนะ ล่าลายเซ็นกัน แล้วทีนี้ก็ ขอจบคลิปไปที่ อุทยาน ป่า แห่งชาติป่าหินงาม มาหมอก หนาตึก